สวัสดีครับหัมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา
สวัสดีคร บ
ลิขิตนุกูลครับ
หมอไอซ์ครับ นายภัทรพลทัพกฤษครับผม
พบกับเราสองคนก็ต้องพบกับวาไรตี้สุขภาพอารมณ์ดีในรายการฮิตติดหมอครับที่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาโฟนอินกับเราได้ที่เบอร์
ฮิตติดหมอนะครับ 026368134 ถึง 5 นะครับ
วันนี้นะครับเราเต็มอิ่มไปด้วยเรื่องราวของความประทับใจจากโคร่งการฮิตติดจอในใจคุณเพราะฉะนั้นเราจะเสนอในตอน
ใช ใช่ครับผม ภาพประทับใจครับผม
ใช่ครับผมวันนี้เต็มเหยียดแน่ๆเลยนะครับกับเรื่องของกิจกรรมในวันนั้นใครที่ไม่ได้ไปงานนะครับในวันนั้นนะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราจะเอาภาพแต่ละช็อตมาให้ดูกันเลย
ใช่ครับผม อืม ทุกบรรยากาศในงานนี้เราเก็บมาหมดเลยนะครับ
สนุกสนานมากมายมีโชว์มีอะไรเด็ดๆแล้วก็เสียงหัวเราะเคล้าคราบน้ำตาสำหรับคนที่ได้รับรางวัล
ใช่ครับผม ใช่ คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าทีมไหนได้ที่
นะครับ
1 เนี่ย สามารถติดตามชมได้เลยนะครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสุขสันต์นะครับวันนี้เกิดเหตุแล้วล่ะ
อาใช่ เป็นอะไรครับพี่ก๊อฟ
นะครับเมื่อคนหนึ่งในครอบครัวเกิดอุบัติเหตุขึ้น
อ้าว จะทำยังไงล่ะทีนี้
จะทำยังไงเดี๋ยวต้องลองดูกันในช่วงฮิตติดจอ
ครับผม ช่วงฮิตติดกระแสและก็ฮิตติดใจของเรานะครับผมจะนำภาพบรรยากาศทุกช่วงในโครงการฮิตติดจอในใจคุณที่จัดขึ้นวันที่
ครับ ครับ
1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมมาให้คุณผู้ชมดูกันครับผม
ครับมีโชว์เด็ดๆหรือมีทีมไหนที่ได้รับรางวัลภาพประทับใจอะไรเดี๋ยวได้ดูกัน
ใช่ครับ
นะครับส่วนฮิตส่งท้ายนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับหมอกอล์ฟยังเป็นห่วงเสมอนะครับคุณผู้หญิงที่มีปัญหารอบเดือนมากผิดปกติวันนี้หมอกอล์ฟคุยกับคุณพานะครับแล้วก็เอาเรื่องราวดีๆมาบอกต่อคุณผู้ชมกัน
อาใช่ครับ อืม เป็นประสบการณ์ดีๆเนาะ
นะครับ ใช่ในฮิตส่งท้ายนะครับแต่ตอนนี้ไม่รอช้าเข้าสู่ช่วง
ครับผม ฮิตติดจอเลยครับ
ฮิตติดจอวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับเกิดเรื่องแล้วนะครับกับครอบครัวสุขสันต์ของเรานะครับ
ใช่ครับ
เมื่อคุณพ่อครับทำงานหนักจนขับรถแล้วเบลอ
นั่น
ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับแล้วอุบัติเหตุมันเป็นอะไรยังไงทำไมทำให้ครอบครัวนี้วุ่นวายไปหมดต้องติดตามชมในคลิปเลยครับ
ดูเลยครับ
เจอตัวแล้วเจ้านกพิราบ
มาเดินนะ
เอ๊ะ ป่านนี้แล้วทำไมพ่อเรายังไม่กลับมาอีกอะลูก
แม่ครับผมง่วงครับ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแม่ขอโทรหาคุณพ่อก่อนนะลูก อืม เอ๊ะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ เอ๊ะ หรือว่าจะมีกิ๊ก
คุณแม่ครับพาผมไปนอนเถอะครับผมง่วงแล้วครับ
อ๋อครับครับลูกงั้นเดี๋ยวคุณแม่พาขึ้นไปนอนนะครับ นี่แน่
เอ้ยโอ้ยคุณเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
นี่แน่ ใครเนี่ยไอ้
คุ
นี่แน่ฉันจะแจ้งความนี่แน่นี่
ณโอ้ย คุณพ่อคุณเองพ่อคุณไง
พ่ออะไรพ่อฉันไม่ได้อยู่ที่นี่
พ่อคุณไงพ่อคุณไงคุณเดี๋ยวคุณก็สามีคุณไงคุณโอ้ย
สามี
โอ้ยอืม
อ้าวคุณโอ้ยตายแล้วคุณไปโดนอะไรมาคะเนี่ยทำไมเลือดโชกขนาดนี้ล่ะคะ
โอ้โห ยังจะมาถามอีกเนี่ยฝีมือคุณเลยอะ
อ้าวก็ฉันไม่รู้นี่คะ ขอโทษนะคะก็ทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์ฉันแล้วค่ำมืดดึกดื่นป่านนี้ไม่โทรบอกแอบมาลับๆล่อๆล่ะคะ เฮ้ยคุณแล้วเนี่ยฉันก็เพิ่งส่งลูกเราขึ้นนอนไปเองนะโอ้ยคุณเป็นไงบ้างคะ
เจ็บดิ
ฉันขอโทษ
คุณแม่ครับ
ขอโทษแล้วมันหายไหมเนี่ย เอาลูกไม่นอนอีกเหรอ
ลูก
เฮ้ยลูก
โอ๊ย
เป็นไรไหมลูก
โอ๊ยเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรครับแค่เจ็บขาครับ
โอ๊ย ตายแล้วเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เจ็บทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
อุบัติเหตุมาแบบไม่คาดคิด แต่ชีวิตคุณต้องมั่นคง ด้วยแบบประกัน PA อุ่นใจกับความคุ้มครองทั่วโลก 24 ชั่วโมง ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และรับอภิสิทธิ์พิเศษในการเข้ารับการรักษาสถานพยาบาลในเครือข่าย โดยไม่ต้องสำรองเงินไปก่อน พิเศษแบบนี้นะครับ เพราะชีวิตคุณสำคัญ เราจึงดูแลคุณเป็นพิเศษครับ
แหมอุบัติเหตุนะครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดจริงๆนะครับแต่แม้เกิดเหตุไม่คาดคิดชีวิตก็ยังมั่นคงได้นะครับด้วยแบบประกัน
ใช่ครับผม
PA นะครับจาก FWD ประกันชีวิตครับ
ใช่ครับผมสามารถโทรไปปรึกษาได้เลยนะครับที่เบอร์
ครับ
026326000 นะครับ
สำหรับช่วงนี้พักเรื่องราวของความสนุกสนานครอบครัวสุขสันต์ไว้ก่อน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฮิตติดกระแสกันครับ